ก็อยู่ผมนะครับเดอะโจ๊กนะครับ ก็หลังจากที่ลงคลิปนารูโตะไปก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็มาแล้วนะ
Motherfucker.
ก็ช่วงนี้ก็ผมก็จะซึมๆหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ วันนี้ก็มารีวิวแฟรงกี้ ร่างอะไรเนี่ยร่างอะไรวะนะ เอาครับในส่วนของหน้าทีมกันบ้างนะ หน้าทีมผมก็ใส่เป็นคู่แชงนะครับ ก็แท็กครับก็ไปไวๆเลยนะผมอาจจะซึมๆนะวันนี้ ก็นี่ครับ เป็นคู่กับแชงนะเอามาใส่ซับไปเฉยแหละไม่ คงไม่คิดจะเอาลงไปเล่นหรอก นี่ครับ ก็ผมเปิดตัวแปลกๆเบียวๆมาหลายคลิปแล้ว ผมก็ขอเป็นปกติสักวันหนึ่งนะ ผมสักวันหนึ่ง ก็เนื่องจากตัวนี้มีมานานแสนนานแล้วนะ เนื่องจากที่ผมอยากรีวิวตัวในวันนี้ก็คือดีไซน์ของเขาเนี่ยเท่มากนะ ดูดีมีใส่กางเกงในนะ <laughs> เกงในวะเนี่ย วันนี้อาจจะซึมๆก็ขออภัยด้วยนะ ก็ส่วน skill ก็คงจะรู้อะไรอยู่แล้วมั้งนะครับก่อนจะไปครับ ก็ วันนี้ผมขอไม่เบียวสักวันหนึ่งนะ แต่ผมจะ โยโซลา เทลาชดา ฮาชิมาริ หน่อยนาซึมา เอาแล้วมาเข้าสู่เกมเลยนะ ไม่ต้องไปดูเยอะนะ ตรงตัวละครหน้าเกมไม่ต้องดูเยอะนะ มาดูผมนี่ว่า นี่เดี๋ยวคอยดู ผมเอาจริงแล้ว วันนี้ผมบอกเลยผมมาจริงจังมากนะครับวันนี้ ผมไม่ติดตลกนะครับ อย่าเห็นผมเป็นคนตลก อย่าตลกด้วยนะ ผมไม่ตลกตลอดนะรู้ป่ะ รู้ เจ็บแบบ สวยลุยสมุยลุยนี่ไง เป็นไง ผมบอกแล้วเนี่ย วันนี้ผมเอาจริงนะ บอกเลยอย่าห้าวนะ วันพีซใครก็ได้นะเจอกูใครก็ได้ เฮ้ยใครมาวะ เฮ้ยใครวะมองไม่เห็น อ๋อโรบิน โรบินเหรอโรบินหรือโรบินหรือโรนินหรือยังไงอะยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูมันเดิน สวยหลุยสมุยลุยนี่ไง รอตัวลุก กูโดเบดเฮ้ย โดนกันบ้างเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าลุมกู มึงใจเย็นกันหน่อยเฮ้ยกูมีตัวเดียวเฮ้ยเพื่อนชนะชนะชนะกูจะได้ไม่ต้องตัดคลิป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอซาจิ เวียนหมารอบกัดนี่ สุยลุยมุยลุยมึงอย่าเกะกะไอซันจิมึงจะไปไหนมานี่ สัตว์มึงไปไหนมานี่ดิ มาเข้าบ้านนะมึงอ่ะโอ้ย แยกเงาอ่ะอุ้ย กูแตก อุ้ยอะไร มาเอาใหม่นะสุยกาดีเฮานะแค่ว่าดีสายเจ้านะจิตตายินายโยโอลิคานาวา เปลี่ยนเพลงเฉยเลย อุ้ย ยิงหน้าแหกเซโต้เซโต้ ยังไงสุยลุยซ้ำมุยลุย ใครวะเนี่ย ใครวะ เฮ้ยโคบี้ ใจเย็นโอ้โห เตะคุยเด็กเว้น
โอ้ยเด็กเว้น
โคบี้นี่นะทำห้าวนะ รู้ไหมคนที่ปกป้องมึงเนี่ยคือใคร คือกูนี่จักรพรรดิแชงคูดแขนเดียว ที่ขายหัวอยู่หน้าเซเว่นน่ะรู้จักปะเออทุย ใส่แว่นตานี่ใช่เลยเนี่ยแชงคูด มึงมาอยู่เมืองไทยนี่ใช่เลยเนี่ย อุ้ยอ๋อโอเคตอนนี้ก็ชนะใสๆไปนะ สรุปวันนี้ก็มารีวิวตัวแล้วนะ อ๋อรีวิวแฟรงกี้นะเออก็ให้ดูเฉย โอเคครับตอนนี้ก็ได้ MVP ไปนะโอ้กูฮะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ กูเล่นกับควายยังได้ผีเนี่ยโอ้โหอย่างว่านะครับนะ เดี๋ยวโซแล้ว ครับใครดูมาถึงท้ายสองฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับนะ ครับมันอยู่กตานี้เจอแซทเทิร์นนี่แหละ คือที่ผมอัดช้าเนี่ยคือผมหาแซทเทิร์นนะจริงๆอ่ะ ผมหามันมานานมากนะแซทเทิร์นเนี่ย ผมคิดว่าตัวแซทเทิร์นเนี่ยค่อนข้าง จะว่าเก่งไหมมันก็ ผมว่ามันไม่ได้เก่งมากจริงๆอ่ะเจอคิสรุลูกพี่49กูก็ตบหมดอ่ะเอาพูดงี้ดีกว่า ลูกพี่คิสรุกูเยี่ยวใส่หมดอ่ะเยี่ยวราดน่องหมด <laughs> พี่แว่นแกนี่ตบมาหมดแล้วนะคิสรุจริงๆพ่อทุกสถาบันจริงๆคิสรุ เดี๋ยวผมไปทางขวาดีกว่า ยังไงน้องน้องงูโอเคน้องทางนี้นะโอเคผมไปทางในลึกเลยแล้วกัน ไม่มีใครมาแต่มีคนมา เฮ้ยลูฟี่เฮ้ยลูฟี่2 ปีเฮ้ย กูก็2 ปีเหมือนกันนะวิโกมุโกมุโน เฮ้ยยังไงอ่ะสู้ไหมเฮ้ยถอยน้องถอยไปอุ้ยรับฉันไปบ้างสิ รับของกูไปบ้างนะอย่าตีคนเดียว2 ปีกูเนี่ยพัฒนาสุดแล้วเนี่ย ในขณะที่มึงมีฮาคิแต่กูมีหุ่นยนต์ไง แต่จริงๆแล้วแฟรงกี้มันตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่ทำไมตัวกูเหมือนหุ่นกระป๋องแล้ว หุ่นมันปลากระป๋องแล้วก็เอามาดัดแปลงเลยจริงๆเนี่ย ใครมาอีก อุ้ยปู่สุยลุยสมุยลุย โอเคสวยอุ้ยแข็งแข็งปู่แข็งปู่อย่าแข็งดิปู่ มาแข็งได้ไงแถวนี้
何？
skill แฟรงกี้มันยิงทะลุป่าวะ ผมไม่เสี่ยงดีกว่า ยิงจ่อๆขอยิงจ่อๆหน่อย ยิงจ่อหน่อยอุ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยโอ้ยตกใจเลยสัตว์พอมาหลังกูไอแมงมุมมานี่ดิ พวกเธอเป็นชูมนุษย์กลางกาวเปล่าฮะมานี่ สปินารูเล่ เฮ้ย เอา เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยมึงจะหนีกูไปไหน อะไรเนี่ยขี้เกียจคุยกูขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยคุยเลยนะเหงาเป็นคนเหงา โอเคผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้รอ skill อย่างเดียวนะ แม่งตัวกูไร้ประโยชน์ชิบหายเลยไอ้เหี้ย โอเคมาตรงนี้ดีกว่านะ เฮ้ยครับสุยลุยเซอร์มุยลุยนี่ ดาบฟันหลังขาด เฮ้ย อุ้ย เร็วเร็วเร็วผมประสาทไวนะเป็นผมเป็นคนงี้ผมประสาทไวนะ ไม่ใช่แล้วเคยโดนกระทืบมาแล้วต้องไวตลอด <laughs> โอเคเฮ้ยใครมาใครมาวะ เฮ้ยหลบเฮ้ยลูฟี่2 ปี สุยลุยซะมุยลุยบรืด เฮ้ย กัปตันกัปตันกัปตันใจเย็น กัปตันไปหาวันพีก่อน ซูโนกระอีโจโนกระอีโจโนโนกระนี่ดีกระ ดีซูอีไลโมอะไรจิว หาพี่สนุกไหมล่ะลูฟี่หมัวเฟย โอ้ย อุ้ยมันตีแรงอยู่วะเฮ้ย โอ้ย โอเคเกมจบก่อนอุ้ยไอตัวนี้มันตีแรงอ่ะไอสตูชี่เนี่ย อุ้ยสตูชี่เขา buff มาใหม่ก็ถือว่า แรงแรงมากเขา buff ได้บ้างอ่ะ <laughs> ผมก็พอมีตัวนะแต่ว่าเวลมันแค่70เองอะ ครับตอนนี้ก็ได้ที่4ไป <laughs> เอาละครับมาครับมาครับผมขอเข้าสู่โหมดปกติผมก่อนนะ ผมขอ แป๊บนึงนะ มาครับตอนนี้เจอตัวอะไรบ้างเจอ X Deck X Deck นี่เขากิน อันนี้นี่เป็นหน้ากากหรืออะไร <laughs> X Deck ทำไมมันเป็นกัน ไอร่างนี่คือเขาเป็นไฮบริดใช่ไหมแบบว่าครึ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าเป็นหน้ากาก ทำไมตัว <laughs> มึงเหมือนแบบครึ่งหนึ่งมันไม่เข้าเท่าไหร่เลยจริงๆมันเหมือนเอาหน้ากากมาสวมมากกว่านะ โอเคช่างมันเรามาสนใจเรื่องตัวเองดีกว่า เรานี่ขับขี่อยู่นะ ขับขี่หุ่นกระดาลิงอยู่ <laughs> มาทุกเรื่องเลยกูเนี่ย ทุกคนเคยดูเรื่องอะไรกันบ้างครับก็ขอน้องเรื่องนึงนะทุกคนเคยดูเรื่องอะไรบ้าง ก็เรื่องที่เป็นหุ่นยนต์นี่ก็มีหลายเรื่องนะ มีเรื่องอะไรบ้าง ทศกัณฐ์ใช่ไหม เรื่องเฮ้ยมึงให้กูพูดก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยเอ็กคาลิเบอร์ใส่กูเลย เวนนี่มันดีเนี่ย โอ้ย ไม่แข่งเบเบกับกู ไอ้ห่ามานี่นี่มึงอ่ะ มึงใครเนี่ยมึงเพกาซัสหรือเปล่าฮะเฮ้ย เฮ้ยทำไมกูจึ๊กจึ๊กอยู่นั่นแหละเอ้า ควายตายห่า กูบอกแล้วกูมีกลิ่นไงโดนฮาคิกูไง ฮาคิ ฮาคิฮาคิอะไรวะ ฮาคิ ฮาคินั่นแหละนะเจอฮาคิกูแรงไงเฮ้ยมึงใครเนี่ย มนุษย์ดัดแปลงมันจะไปสู้หุ่นของจริงได้ยังไงฮะ สู้ได้เหรอสู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่า สู้ได้เปล่าเฮ้ย เอา น้ำแตกน้ำแตก อุ้ยใจเย็นครับใจเย็นกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยนะเฮ้ยใจเย็น กูยังไม่ทำอะไรให้มึงเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ว้า โอ้ยไอ้กาไปเป็นอะไรกับกูเนี่ยไอ้ห่ากูพยายามเดินหนีมึงตีกูจังเลย อุ้ยกูคิดผิดบ่นะเช็ค โอ้ยขอกูปั่นสักทีนึงเถอะนะได้โปรด หมัดเดียวช็อต ไอ้เวร มึง เฮ้ย เอาละครับมาเอาไหม แม่ง กูไม่น่าลงมาสู้มันเลย ตอนนี้ผมลืมบอกนะว่าผมกดเลเวล100ไปแล้วนะอันนี้เฉพาะตาสุดท้ายนะ ผมกดมานิดหน่อยนะอยากรู้ประสิทธิภาพความเก่งของมัน ผมรีบสุดแล้วนะ ATK 70นะ70ทำไมตีได้แค่นี้กูตีใครอยู่ กูตีใครอยู่วะ ไอ้หน้าหล่อมานี่สุยลุยสมุยลุยนี่เว้ยโอ้ยโคตรแรง อุ้ยปาดคิ้วหลุด เป็นไงโอ้โหตอนนี้ก็ชนะครับก็ไม่ครับสำหรับ3ตา ก็สนุกกันไหม หวังว่าจะสนุกกันนะ ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าๆหน่อยนะแต่ผมเริ่มการลงแล้วแหละผมจะพยายามจะลงคลิปให้เร็วที่สุดนะ โอเคครับคลิปในวันนี้ก็จบไปแล้วนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์กันได้นะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อยากให้เล่นตัวอะไร อยากจะให้ทำตัวอะไรบอกได้เลยนะครับนะ คือผมก็ไม่สามารถทำให้ได้ทุกตัวนะเพราะผมก็มีงบนะครับ บูทมันก็จะมี โอเคไปแล้วไปเลยจ้ะบ๊ายบายจุบูจุบู
未来光り輝く汗今から行くから待って逃げずにほんのちょっとだけでも OK。 Alright 未来。